สวัสดีนะครับทุกคนก็วันนี้เราจะพาทุกคนขึ้นไปดูดอกพญาเสือโคร่งนะอยู่ที่ภูลมโลนะทุกคนก็อันนี้ก็เป็นรถรถเมานะของทางอุทยานนะวันนี้ก็มากันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดประมาณเกือบสิบคนนะทุกคนเนี่ยก็จะมีแบ่งไปนั่งข้างหลังอีกแล้วก็นั่งตรงนี้นะทุกคนก็เดี๋ยวถึงเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะ ครับตอนนี้ผมก็พามาถึงตรงจุดชมวิวแล้วนะทุกคนสวยมากอันนี้จะเป็นดอกพญาเสือโคร่งนะคล้ายๆดอกซากุระเลยทุกคน ทุกคนคือมันสวยมากเลยเหมือนผมมาประเทศญี่ปุ่นเลยแต่ว่ามันมันไม่ใช่ซากุระเนาะมันเป็นดอกพญาเสือโคร่งแล้วก็บริเวณรอบๆนี้นะครับก็จะมีภูเขานะฮะอันนี้เหมือนเขาจะปลูกกันเป็นแปลงนะครับมีหลายแปลงด้วย เออดีมากวิวสวยมากทุกคน
มาตึกตึกตึกเลย
เป็นไงบ้างวันนี้
สนุก
สนุกไหม
สนุกมากเลย นั่งข้างหลังอะ
ฝุ่นเยอะไหม
ไม่
ไม่เยอะสวยไหม
ฝุ่นน้อยมาก
สวย
พี่นี่ภาวนาเมื่อไหร่รถจะสวนเมื่อไหร่รถจะสวน
มากันหลายคนมาก ก็ระหว่างทางก็พักกินข้าวนะทุกคนอันนี้จะมีหน้าผาสูงมากอันนี้คุณลุงคนขับรถพามานะครับเฮ้ยเดี๋ยวตกมานี่ สวยมากทุกคนอย่าไปดูใกล้นั่งรถมานี่ สวยมากดู โอ้ มีเห็นวัดเห็นแล้วก็เห็นหลายอย่างเนาะเห็นหมู่บ้านคนด้วยนะทุกคนก็คือสวยมากตรงนี้จะเป็นป่าสนภูทับเบิกก็อยู่ใกล้ๆนะทุกคน สวยมาก
ตกตรงนี้ไม่ตาย ว่ามันไม่รอด
ครับทุกคนตอนนี้ผมก็จะพาทุกคนเดินทางต่อนะตรงนี้ก็วิวเขาสวยมากนี่จะเป็นหน้าผา อันนี้คือผมไม่กล้าไปใกล้หน้าผาเลยกลัวตก ทุกคนแล้วนี่ก็มาอีกแปลงหนึ่งนะ เมื่อกี้ผมถามคนขับรถนะคนขับรถเขาบอกว่าแปลงบริเวณนี้ก็เป็นแปลงที่ขนาดใหญ่ที่สุดแล้ว ก็คนนิยมมาถ่ายกันที่นี่นะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวก็เยอะมากทุกคน รถก็ค่อนข้างเยอะนะ แต่เห็นเขาบอกว่าบนยอดก็สวยเหมือนกัน แต่ว่าบนยอดจะไม่ได้ใหญ่เท่ากับพื้นที่บริเวณนี้นะนี่ก็จะมีรถมากมายนะทุกคนเขาก็มาชมดอกไอ้ไม่ใช่ซากุระพญาเสือโคร่งบานนะ ก็นานๆจะมีทีนะทุกคน ก็ไอ้ดอกพวกนี้นะ มันจะ ออกดอกก็ต่อเมื่อมีอากาศหนาวแล้วก็บวกกับพื้นที่พื้นที่ที่เหมาะสมด้วยนะทุกคน บางคนเอาไปปลูกตามพื้นที่ที่ไม่เทกับต้นมันนะ มันก็ไม่ออกดอกนะ สวยมากทุกคนเดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศข้างหลังให้ดูนะ วันนี้คนก็เยอะมาก